สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการติดตั้ง FortiGate บน จี เอ็น เอส สาม นะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือไฟล์นะครับ ไปหาไฟล์ iOS มาก่อน ไปหาดาวน์โหลดมานะครับ ซึ่งผมหามาได้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งนะครับตัวไฟล์จะเป็นตัวตัว เอ็ม ที สามสิบ จี นะครับสองไฟล์นี้ต้องมีก่อนนะครับ ซึ่งไปหาดาวน์โหลดได้ โอเค อ่ะเราก็ต้องมีนะครับ จี เอ็น เอส สาม แล้วก็ จี เอ็น เอส สาม วี เอ็ม นะครับสองอัน ส่วนประกอบ โอเค เริ่มเลยนะครับ ผมก็กดด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ กด new template new template เลือกนะครับ install an appliance from the จี เอ็น เอส สาม server นะครับ กด next ตรงนี้จะมีให้เลือกนะครับ ก็เลือกเป็น firewall เมื่อเป็นมีไฟล์เลือกหลายตัวนะครับ ผมเอาเป็น FortiGate ตัวนี้ FortiGate QEMU นะครับ Fortinet นะครับ Fortinet install นะครับ install the appliance นะครับ on จี เอ็น เอส สาม วี เอ็ม ก็กด next นะครับ ตรงนี้มันจะหาสักพักหนึ่งโอเค พอขึ้นมาก็กด next เช่นกันนะครับ ขั้นตอนนี้มันจะสแกน สแกนในเครื่องเราก่อนนะครับ สแกนในเครื่องก่อนว่ามีไหม เนื่องจากว่าผมเคยทำไปแล้วงบไปแล้วนะครับมันอาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้นะครับ โอเค ถ้าถ้ามันเจอเนี่ยมันจะต้องเขียวหมดนะครับ เขียวหมดนะครับ เขียวหมด สมมติรุ่นผมหามาเนี่ยหมดเป็นรุ่นบิวนี้นะครับ ถ้ามันได้นะครับ อันนี้ตัวนี้มันเจอแล้วนะครับ เอ็ม ที สามสิบ จี เนี่ยเจอแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่เจอนะครับ ผมลองทดสอบ import ดูนะครับ ก็เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เตรียมไว้นะครับนะครับเอาตัวนี้ ก็กด yes นะครับ ถ้าได้นะครับมันจะต้องเขียวนะครับ ตรงนี้เขาบอก successful อันนี้ความหมายคือมันกดเข้าไปที่ จี เอ็น เอส สาม วี เอ็ม นะครับ แต่ถ้ามันชื่อไม่ตรงนะครับหรือเป็นเวอร์ชันใหม่กว่า มันก็จะมันขึ้น miss ไหมครับ มีถ้าอย่างนี้นะเราต้อง add manual ของผมเนี่ยจะเป็นที่ผมหามาแล้วจะเป็น หกจุดสองจุดสาม นะ มันเลยไม่ไม่ตรงเท่าไหร่ ผมก็กด create a new version นี้นะครับ ผมใส่เป็น หกจุดสองจุดสาม นะครับ เพราะเวอร์ชันมันคนละเวอร์ชันกันนะครับ แล้วก็ให้มันสแกนใหม่อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ มาครับ ถ้าถ้าได้นะครับ มันจะขึ้นเขียวทั้งคู่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่นั่นก็ต้องกด import ใหม่ ถ้าเขียวนะครับ ready to install ก็นะเรากด next ได้เลยนะครับ กด next ได้เลยนะครับ yes โอเคนะครับ อันนี้เขาจะบอกครับ default เห็นไหมครับ default username คือ admin นะครับ password ไม่ได้เซตนะครับ นี่คือสำเร็จนะครับสำเร็จนะครับ ผมก็กด finish นะครับ โอเค ถึงเห็นไหมครับ มี FortiGate ไว้ครับ FortiGate นะครับ หกจุดสองจุดสาม อ่า ผมก็สร้าง new project อ่ะ ผมลองวาดมาดู เราจะมาบูตกันดูว่ามันขึ้นหรือเปล่า ผมจะลิงก์มาที่ เราจะวันนี้เราจะแค่เปิดให้ขึ้นนะครับ แล้วก็ลิงก์กับ cloud ข้างนอกนะครับ เดี๋ยว cloud ข้างนอกเนี่ยผมจะเป็น VMnet แปดแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ใช้ จี เอ็น เอส สาม อยู่แล้ว อันนี้ผมเอาเป็นพอร์ตหนึ่งนะ พอร์ตหนึ่งนะครับ กดนี้ให้ดู เลือกพอร์ตหนึ่งนะครับ สวิตช์ส่วนตรง cloud เนี่ย ผมจะลิงก์ไปที่ VMnet แปด นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ แปด กด add นะครับ apply โอเค เดี๋ยวใครดูไม่ทันก็ค่อยกดย้อนหลังเอานะครับ VMnet แปด อ่ะ มาครับ VMnet แปด ของผมเนี่ย ผมเซตเตรียมไว้แล้ว VMnet แปด นะครับ VMnet แปด ของผมเป็นเบอร์ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด จุด สอง สอง ร้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยว FortiGate เราเป็นเบอร์ สองจุดสองห้าสี่ เดี๋ยวของแบบนี้เราแค่ทดสอบรีโมทเข้ามาที่ FortiGate นี้ได้ก็โอเคครับ กด Start ครับ Start นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเคนะครับ ก็ลองอ่าคอนโซลดูนะครับ ถ้าบูตขึ้นนะครับ ถ้าบูตขึ้นมันก็จะวิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ จะดูว่าจะบูตขึ้นไหม ถ้าบูตขึ้นเราก็จะมา setup มันนะครับ ตอนนี้รอสักครู่หนึ่ง โอเค ถ้าอย่างเงี้ย อย่างนี้คือบูตขึ้น บูตขึ้น System is starting นะครับอันนี้บูตครั้งแรก ระหว่างรอบูตนะครับ ผมจะมีรูปแบบ config ไว้ ให้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเผื่อใครจะพิมพ์ตามได้นะครับ ได้ดูง่ายๆนะครับ มันจะมีการ restart ครั้งหนึ่งนะครับ reboot reboot อยู่อีกครั้งหนึ่งโอเคมาครับ FortiGate Login อ่ะผม user default คือ admin นะครับ ก็พิมพ์ admin ไปนะครับ password ก็ตั้งเลยครับนะครับขอโทษทีครับ password default ไม่มีครับโทษทีนะครับ enter ผ่านนะครับเขาได้ตั้ง password ใหม่นะครับ ก็พิมพ์ password สองครั้งนะครับ password เริ่มต้นไม่มีนะครับ ย้อนนะครับ password default ไม่มี user default คือ admin นะครับ password คือไม่มีนะครับ แล้วก็ตั้งใหม่ โอเคอ่ะผมจะต้องเปลี่ยน hostname ตามที่ผมทำไว้นะครับ ก็พิมพ์ config system global นะครับนะครับ ก็เซตตามนี้เลย set hostname ใช้แท็บได้นะครับ สมมุติเป็น Jodoi ขีด FortiGate เอาตามนี้เลย จริงเราตั้งชื่ออะไรได้นะครับนะครับ แล้วก็ end ออกมา ถ้าพอ end ออกมาจะเห็นว่า hostname จะเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ hostname เปลี่ยนละ Jodoi ขีด FortiGate อ่ะต่อไปบนจะ set ไอ พี นะครับ set ไอ พี ให้มันก็เข้า config system interface ขั้นตอนนี้ทำแค่ครั้งแรกกันนะครับ System Interface จะได้ไป manage มันได้นะครับ ผมจะ set port หนึ่งก็ไป edit นะครับ port หนึ่งนะครับ แล้วก็ set mode static ก็คือนี่ set ไอ พี fix ให้มันนั่นเอง ก็ผมจะ set ไอ พี เป็นวงเดียวกับตัว VMnet แปด ผมนะครับ ก็คือ set ไอ พี นะครับ หนึ่งเก้าสอง ดอทหนึ่งหกแปด ดอทสอง ดอทสองห้าสี่ mark ยี่สิบสี่ บิตได้เลยนะครับ แล้วก็ set rule ให้มันนะครับ WAN นะครับ ก็เซตว่ายอมอะไรบ้างนะครับ allow อะไรบ้าง allow อะไรบ้างนะครับ ผมเอาเป็น ping แล้วกัน ping นะครับ มี เอช ที ที พี เอช ที ที พี เอส เอช ที ที พี แล้วกันนะครับเอาแค่สามตัวพอ พอเสร็จปุ๊บก็ end นะครับนะครับ โอเค อ่ะ เราเซตเสร็จแล้ว ทีนี้ผมก็จะมาดูว่านะครับ จะได้จริงหรือเปล่า ผมก็ test เบื้องต้นก่อนว่า ping เจอไหมนะครับ dot สอง dot สองห้าสี่โอเคมาครับ ping ได้ ping ได้ผมก็ลุยเลยครับ เปิดเบราว์เซอร์นะครับนะครับหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสองห้าสี่นะครับ ปุ๊บ โอเคครับสำเร็จครับ โอเค user admin password ที่ตั้งไว้นะครับ ลืม password โอเคครับ อ่า อันนี้คือสำเร็จ ผมปิดโค้ดไว้นะ นะครับ ไม่ต้อง save กันนะครับ โอเคครับ เข้ามาได้ครับ โอเค อันนี้เป็นเวอร์ชัน หกจุดสองจุดสาม build หนึ่งศูนย์หกหก อันนี้ของผมนะครับ ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน หกจุดสี่ นะครับ ไปหาโหลดเองในเว็บ FortiGate นะครับ ถ้าใครเคยซื้อ Product FortiGate อยู่แล้วนะครับ สามารถโหลด ไอ เอส ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ได้สวยงาม เดี๋ยวผมลองเล่นนิดนึงแล้วกันนะครับ ลองไปตรง Network นะครับ Interface เล่นดูนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคไหมครับ เห็น port ไหมครับ ตอนนี้ถ้าถ้าใครเข้ามาก็โชว์แบบนี้เราก็กด Physical Interface นี้ดูเห็นพอร์ตหนึ่งใช่ไหมครับพอร์ตหนึ่งเซตอยู่ สามารถ อ่าคลิกแล้วก็ไป edit มันได้นะครับ ไป edit ได้นะครับ สามารถไปแก้ไข นะครับ อย่างไรตั้งชื่อมันได้นะครับ เปิดสวิตเพิ่มได้เนี่ยเปิดสวิต Secure Shell เพิ่มก็ได้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ กดโอเคเงี้ยนะครับ โอเคเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับ มี Secure Shell เพิ่มเข้ามาอีกแล้วเห็นไหมครับ โอเคอย่างเงี้ยแค่นี้หรือถ้าอยากใส่ routing นะครับ ให้มันก็เพิ่ม static ให้มัน นะครับ มี set ดี เอ็น เอส ด้วยเห็นไหมครับ นั่นได้ ดี เอ็น เอส ก็เปลี่ยนได้นะครับ Interface อยากเล่นอะไรเล่นได้นะครับ หรือต้องลบทิ้งก็ได้นะครับ ดี เอช ซี พี เนี่ย ดี เอช ซี พี ก็แจกได้เลย Manual ดี เอช ซี พี นะครับ เงินได้ โอเคครับ ก็วันนี้คงได้ พอสมควรนะครับความรู้นะครับ การติดตั้ง จี เอ็น เอส สาม นะครับเอ้ยครับ ติดตั้ง FortiGate นะครับบน จี เอ็น เอส สาม นะครับ ถือว่าสำเร็จนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ